สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Mercedes-Benz by p a s i s a นะครับช่องอารมณ์ดีที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz Mercedes เอ เอ็ม จี และ Mercedes EQ ซึ่งคลิปนี้นะครับพิเศษเลย ผมจะพาทุกท่านไปรับชมกับรถยนต์ Mercedes EQ หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Mercedes ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะตอนนี้เรียกได้ว่าเพียบใช้คำนี้เลยเพียบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ Benz Talingchan นะครับมีงานนะครับ Starface Defining Electric นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะรวมรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้พูดรายละเอียดทุกรุ่นเนี่ยก็อาจจะยาวไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพาไปชมราคารวมไปถึงสเปคแต่ละรุ่นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากคันนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่คันแรกนะครับก็คือ Mercedes EQS สี่ห้าศูนย์ Plus เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับสำหรับราคาจำหน่ายคันนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบสุดพรีเมียมเลยนะครับ เป็นซีดาน สี่ ประตูนะครับ EQS และจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของรถยนต์รุ่นนี้นะครับนั่นก็คือสามารถวิ่งด้วยระยะทางไกลที่สุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ แต่เคยมีการทดสอบนะครับจากเรียกได้ว่าจาก เค โอ แอล จาก อินฟลูเอนเซอร์ นะครับ เคยขับไปถึงเชียงใหม่ถึงเนาะก็ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กว่ากิโลได้แน่นอนนะครับ คันนี้ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ EQS เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับลำดับถัดมาครับจะเป็นอ่าเป็นรูปทรง SUV บ้างนะครับ คันนี้จะเป็น Mercedes EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV เอ เอ็ม จี Line นะครับสำหรับ เอ เอ็ม จี Line คันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านสามแสน บาทนะครับ ตัวเลขกลมๆเลย ห้าล้านสามแสน นะครับ โดยที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าระยะทางได้ ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ อันนี้คือระยะที่ใช้ได้จริงนะ แต่ว่าสภาพเขาเรียกว่าอะไรอะระยะทางก็จะแปรผันตามการขับขี่สภาพอากาศรถติดอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ถึงระดับ ห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยผมว่าพูดไงดีอะไปกับหัวหินไปกับเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับ พอโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะ รายละเอียดรุ่นนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับลำดับถัดมาครับจะเป็น Mercedes EQE สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ราคาจำหน่ายคันนี้จะอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท เรียกได้ว่าเพิ่มราคามาจาก เอ เอ็ม จี Line ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ สเปครายละเอียดก็ถ้าภายนอกเนี่ยเบื้องต้นเลยถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบหลังคา panoramic sunroof นะครับ คันนี้มีให้นะ ส่วนสเปครายละเอียดเกี่ยวกับระยะทางการวิ่งเท่ากันนะครับ ก็ได้อยู่ที่ ห้าร้อย อัพนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เช่นเดียวกันนะ คันนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า เพราะฉะนั้นเหลือเฟือเลย เข้ามาดูใกล้ๆกันนิดนึงไหมครับ อยากให้ดูคันนี้เหลือเกิน เพราะว่ายังไม่ได้เปิดอีกสองคันให้ดูนะครับ ตัวประตูก็จะเป็นแบบ seamless door นะครับ ที่เป็นมือจับแบบซ่อนนะครับ ภายในจะเป็น หน้าจอแบบ Hyper Screen ขนาดยาวเนาะ โอเค สวยงามนะคันนี้ อย่างที่บอกครับ รถไฟฟ้าที่ความกังวลแรกๆเลยก็คือแบบเอ้ย มันจะหาที่ชาร์จยากไหมแล้วชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสามรุ่นแรกที่กล่าวถึงเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยทำได้ห้าร้อยกิโลเมตรขึ้นไปแน่นอนนะครับ ถัดมาจะเป็น EQS อีกแล้วครับ แต่ว่าคันนี้พิเศษ พิเศษตรงไหนครับ ราคาครับ EQS ห้าร้อย โฟร์ Matic เอ เอ็ม จี Premium ครับ ราคาจำหน่ายปกติ เจ็ดล้านสองแสนบาท รับส่วนลดทันทีไปเลย หนึ่งล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านนะ ได้ยินไม่ผิด รถใหม่ป้ายแดงส่วนลด หนึ่งล้านบาท เก็บเงินอีกหนึ่งล้านเอาไปซื้อรถยนต์ได้อีกคันอ่ะ เอามาซื้อคันนี้ก่อนนะ มีเงิน เจ็ดล้านสองใช่ไหมครับ เอามาซื้อคันนี้ หกล้านสองนะ ส่วนลด หนึ่งล้านพิเศษเลย แล้วก็ มีจำนวนจำกัดแล้วด้วยนะ ก็สเปค คล้ายๆนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าผมเคยรีวิวไว้แล้ว ขอไม่พูดเยอะแล้วกัน เดี๋ยวจะยาวนะครับ ลองไปดูเดี๋ยวยังไงแต่ละรุ่นเนี่ยจะพยายามแปะลิงก์ที่รีวิวเอาไว้ก่อนนะครับ แต่บอกได้เลยว่าไฮไลท์คันนี้คือส่วนลด หนึ่งล้านบาทนะ ยังมีไฮไลท์น่าสนใจเป็นรถที่เพิ่งเปิดใหม่ในงานอีก สามรุ่นนะ มีอะไรบ้างตามมาชมครับ อ่าถัดมาข้างหลังผมนี้นะครับ คือรถยนต์ไฟฟ้า EQ สาม รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เริ่มจากคันนี้ก่อนละกันนะครับ คันนี้เป็น Mercedes EQE สามร้อย Sedan อ่ามาดูกันผมชอบอย่างหนึ่งมาดูใกล้ๆดีกว่า ใครดีไซน์ เข้ามาใกล้ๆอีกเห็นมั้ย ล้อแม็กอย่างสวยอะทางนี้ทางนี้ โอ้โห ดีไซน์ได้แบบ ใครว่าสวยก็สวยนะ ผมก็ว่าสวยแล้วกัน <laughs> นะโอ้โหคือเป็นลักษณะของสัญลักษณ์รูปดาวของ Mercedes-Benz ที่เอามาเรียงต่อกันได้อย่างลงตัวครับ อ่า สวยมาก แล้วราคาได้ยินจะต้องตกใจครับ เฮ้ย ยังไม่บอก ราคาจำหน่ายของ Mercedes EQE สามร้อย Sedan นะครับอ่า EQE Sedan คันนี้ เพียง สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ เพราะอะไร เมื่อกี้พาไปดู EQS SUV ใช่ไหมครับ ห้าล้านอัพหมดเลย แต่พอมาเป็นซีดานเนี่ย ราคาเริ่มต้นรุ่นนี้เลย สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น ราคาไม่ถึง สี่ ล้าน น่าสนใจมากครับ อ่าและคันนี้ผมชอบเป็นพิเศษ สายซิ่งสายเขาเรียกอะไรสายจวด โอ้ใช้คำกับรถเบนซ์ว่าคำว่าจวดนะ สายจวดต้องคันนี้เลยครับ คันนี้คือ Mercedes EQ อะไรวะ เอาไปคันนี้คือ Mercedes EQE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus เอ เอ็ม จี Dynamic โฟร์ แมติก Plus คืออะไรครับ ก็คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นมอเตอร์คู่นะครับ และมันทำงานอิสระครับ ถ่ายกำลังระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ย ตามความเร็วการขับขี่ตามสภาพพื้นถนนเลย ที่สำคัญคือแรงม้าคันนี้นะครับ หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าไปขับที่ไหนก่อน แต่จะพูดว่าแรงจริงๆ แรงม้า ไม่เป็นไรครับ ต่อนะ แรงม้าที่ว่าน่าตกใจแล้วอยากให้เห็นแรงบิดเหลือเกินครับ ขุมกำลังแรงบิดคันนี้ครับ หนึ่งพัน นิวตันเมตร มีทอน เราใช้เราใช้แรงบิดเป็นเงินทอนเหรอ เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นี่เรียกได้ว่าเป็นแบบ โอ้โห ไฮเปอร์คาร์เลยนะ อยากให้ดูครับ คันนี้คือตกแต่งภายในจะเป็นแบบสไตล์ คือชอบส่วนตัวก็เลยอยากให้ดูครับ ตกแต่งตกแต่งสไตล์แบบ เอ เอ็ม จี เลยนะ ตัวเบาะก็จะเป็นแบบเหมือนเบาะลักษณะรถแข่งเลยนะครับ หุ้มด้วยหนัง Dinamica Microfiber เนาะ พวงมาลัยหนัง Nappa เบาะเนี่ยสุดจริง เบาะเป็นแบบเบาะเหมือนรถแข่งครับ เบาะ เอ เอ็ม จี นะครับ พวงมาลัยนิดนึงได้ไหมครับ พวงมาลัย มาดูที่พวงมาลัยนิดนึงได้ไหม พวงมาลัยก็จะมีตัว เอ เอ็ม จี Button ด้วยนะ เอาไว้ปรับโหมดการขับขี่ต่างๆเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นรถไฟฟ้าแล้วจะแบบ เฮ้ย มันจะเงียบ มันจะ แล้วมันจะได้อารมณ์ซิ่งเหรอ ตั้ง เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนาะ มันจะมีเสียงที่แบบสังเคราะห์แบบบึ้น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 เลยอ่ะ เออ นี่ เป็น เอ เอ็ม จี Button เนาะ ปรับโหมดได้หมด เดี๋ยวไว้แล้วรีวิวละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน บอกราคาไปแล้วเนาะ คันนี้ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ไม่ถึง หก ล้าน กับรถที่ โอ้โห สมรรถนะขนาดนี้นะครับ และไฮไลท์สุดท้าย อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวในงานเหมือนกันนะ เปิดตัวในงาน เรียกได้ว่ามาโชว์ที่ Benz Talingchan เป็นโชว์รูมแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ Mercedes EQS SUV นะครับ ราคาเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้ราคาเริ่มต้น ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท พามาดูนิดนึง คันนี้จะเป็นรถ เอส ยู วี ครับ เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อสักครู่ แหม เมื่อกี้ เมื่อสักครู่เราพาไปชม EQS ที่เป็นซีดานทั้งสองคันแล้วใช่ไหมครับ คันนี้จะมาในรูปแบบ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง สังเกตอะไรไหมครับ เห็นเต็มคันไหมกล้อง ยาวมากนะ ทั้งความยาวของตัวรถแล้วก็ช่วงฐานล้อกว้างมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นภายในห้องโดยสารก็จะได้เรื่องความกว้างขวางด้วย เข้ามาดูนิดนึงดีไหมครับ อ่า นี่ครับจะเป็นรถ เจ็ดที่นั่งนะ ก็คือจะใช้วิธีแบบ one touch ในการเปิดเพื่อที่จะเข้าไปในผู้โดยสารตอนหลังได้ แต่ส่วนใหญ่บางทีอาจจะไม่ได้นั่งเต็มอยู่แล้วครับเราก็สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ ไฟ ambient light สวยมากเลยอะกล้องเห็นปะ โอ้วิบวับวิบวับ นะและที่สำคัญก็คือจะเป็น ประตูแบบ soft close ด้วยนะครับหรูหรา คันนี้เป็นสี Alpine Grey ครับ บางท่านเรียกว่าสีชานม เนาะ สวยงามอ่ะจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็รีวิวโดยละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะ พยายามทยอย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 ถ่ายแล้วกันนะครับก็ปิดคลิปที่ตรงนี้ก่อนเลย และนี่ก็คือ รถยนต์ Mercedes EQ หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Mercedes Benz นะครับก็ท่านใดที่สนใจเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes ทุกรุ่นสามารถติดต่อ PAPZ จาก Benz Talingchan ได้เลยที่เบอร์ขึ้นข้างล่างข้างบนด้วย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก ครับย้ำเบอร์อีกครั้งครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ หก สอง ห้า สาม หก PAPZ จาก Benz Talingchan ยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับติดตามแล้วก็หากถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับขอตัวลาไปก่อน ท่านใดมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์มาได้หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้พาไปชมอย่างเดียวแล้วก็ ไปดูราคาอย่างเดียวแล้วกันนะรายละเอียดเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ